สี่สิบสี่ สรรพคุณประโยชน์ของส้มโอ ผลไม้มีดีทั้งเนื้อทั้งเปลือก สี่สิบสี่ สรรพคุณของส้มโอ ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ หนึ่ง เนื้อส้มโอมีวิตามินซีช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน สอง ส้มโอช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน สาม ส้มโอมีสรรพคุณช่วยแก้ไอทำให้ชุ่มคอ สี่ ส้มโอช่วยแก้อาการแน่นหน้าอก ห้า ส้มโอมีวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในการย่อยอาหาร หก ส้มโอช่วยเสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อและหัวใจ เจ็ด ส้มโอมีวิตามิน บี สอง ที่ช่วยป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด แปด ส้มโอมีโพแทสเซียมที่ดีต่อการทำงานของหัวใจและกล้ามเนื้อ เก้า ส้มโอมีโฟเลตที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ สิบ ส้มโอช่วยป้องกันความผิดปกติของทารกในครรภ์ สิบเอ็ด ประโยชน์ของส้มโอใช้เป็นยาแก้ธาตุไม่ปกติ สิบสอง ส้มโอมีเส้นใยอาหารสูงดีต่อลำไส้ สิบสาม ส้มโอมีสรรพคุณช่วยบำรุงลำไส้ สิบสี่ ประโยชน์ของส้มโอช่วยแก้อาการจุกเสียด สิบห้า ส้มโอช่วยขับสารพิษในร่างกาย สิบหก สรรพคุณของส้มโอช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย สิบเจ็ด ส้มโอมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอล สิบแปด ส้มโอช่วยกำจัดโลหะหนักที่เป็นพิษต่อร่างกาย สิบเก้า ส้มโอมีสาร ลิโมนอยด์ที่ช่วยล้างพิษ ยี่สิบ ส้มโอมีสารลิ โมนอยด์ที่สามารถยับยั้งการเจริญ ของเนื้องอกของเซลล์มะเร็งได้ ยี่สิบเอ็ด ส้มโออุดมไปด้วยแคลเซียมช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ยี่สิบสอง ส้มโอมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารอนุมูล ต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อสายตา ยี่สิบสาม ส้มโอช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ยี่สิบสี่ ส้มโอ ช่วยเพิ่มความสดชื่นและแก้เมาสุรา ยี่สิบห้า เปลือกส้มโอใช้ประโยชน์ช่วยขับเสมหะ ยี่สิบหก เปลือกส้มโอใช้เป็นส่วนผสม หนึ่งในยาหอมบำรุงโลหิตประกอบด้วยเปลือกส้มโอชนิดต่างๆและเปลือกมะนาว เปลือกมะกรูด ยี่สิบเจ็ด ส้มโอ ผสมในยาหอมกินแล้วทำให้สดชื่น ยี่สิบแปด ประโยชน์ของส้มเปลือกส้มโอช่วยขับ ลมแก้แน่นหน้าอก ยี่สิบเก้า สรรพคุณเปลือกส้มโอช่วยแก้ปวดท้องน้อย สามสิบ เปลือกส้มโอ ใช้รักษาอาการคันแก้ฝี สามสิบเอ็ด เปลือกส้มโอมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคลมพิษที่ผิวหนัง สามสิบสอง เปลือกส้มโอมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย สามสิบสาม เปลือกสีเขียวด้านนอกของส้มโอ มีต่อมน้ำมันหอมระเหยจำนวนมากสามารถนำไปปรุงเป็นยาหอมได้ สามสิบสี่ เปลือกส้มโอนำไปปรุงเป็นสูตรยาหอม ส้มโอมือ สามสิบห้า ส้มโอมีสรรพคุณดีช่วยให้เจริญอาหาร สามสิบหก ใบส้มโอใช้เป็นยาแผนโบราณช่วยแก้ปวดหัวเวียนหัว หน้ามืดตาพร่ามัว สามสิบเจ็ด ประโยชน์ของใบส้มโอช่วยแก้ปวดข้อปวดกระดูก สามสิบแปด ใบส้มโอมีสรรพคุณ ช่วยขับลมท้องอืดแน่นท้อง สามสิบเก้า ดอกของส้มโอเป็นสมุนไพรใช้ขับลม ขับเสมหะ สี่สิบ ดอกของส้มโอเป็นสมุนไพรใช้บรรเทาอาการปวดกระเพาะ สี่สิบเอ็ด ดอกส้มโอเป็นสมุนไพรใช้บรรเทาอาการปวดกระบังลม สี่สิบสอง ดอกส้มโอใช้ประโยชน์แก้ไส้เลื่อนเป็นยาแผนโบราณ สี่สิบสาม เมล็ดส้มโอช่วยอาการ แก้ปวดท้องท้องร้อน สี่สิบสี่ รากของส้มโอเป็นสมุนไพรแก้หวัด แก้ไอและแก้ปวด กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องประโยชน์ของการรับประทานผลไม้และผักด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณผู้รับชมรับฟังมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ